Orange และ Orange นะครับ <laughs> ขอ3บ้านนะครับทุกคน โอ้อร่อย
พอแล้วได้ชาเขียวอันนี้ก็คือจบละ
จบละชาไทย
ชาไทยพอละ
วันนี้พอแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ฟอร์ดจะลงไปกินไอ้นั่น
ตาย
ชาไอ หมาล่าถังอร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยมาก
เมื่อวานก็กินนั่นแหละ
จริงเหรอ แต่กินที่ร้านอ่ะ
กินที่ร้านมันเออ
จานมันใหญ่ จานมันใหญ่มาก แล้วพี่ใส่พอแล้วน่ะเอาไปกินบนห้อง
แต่ ขอเขามาสองถ้วย
เหรอ
เออต้องใส่สองถ้วยอ่ะ
แล้ววันแรกล่ะ
โอ้วันแรกล้น แต่แบบว่ามันเยอะเกินอ่ะ
<laughs> อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยใครซื้ออ่ะ ขอบคุณนะครับ โอ้ยมีคนกดอีกแล้ว1บ้านขอบคุณครับ
เออเราสั่งของทอดด้วยนี่หว่าลืม
เฮ้ย
มีนักเก็ตด้วย
เฮ้ย น่ากินมากเลยอ่ะเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ
<laughs> เฟรนช์ฟรายตาหล่อแท้เหรอ
เป็นไฟทักแชทเลยทักแชททักแชท
ขอบคุณครับเหลืออีก2บ้านนะครับ
เป็นไฟต้องกินร้อน
อีก2บ้านอีก2บ้าน อุ้ยแต่วิวดีเนาะเธอเขาอยากเขียนนั่นอ่ะ เรือหางยาวอ่ะ
ๆโอ๊ย อันตราย
เหรอ ซื้อแล้วในตอเจ้าอุ้ยขอบคุณครับพี่จันเพน ขอบคุณครับ ไม่ได้ครับเวลาว่างเราต้องไลฟ์ <laughs> มีเวลาปุ๊บเราไลฟ์เลยเพราะตอนเย็นเราจะต้องไป ไลฟ์ไปซี วันนี้ไลฟ์ไหม
อาจจะไม่รู้ก่อน
อาจจะ
ถ้าไม่เหนื่อย
โอเคถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อุ้ยมาอีกแล้ว1บ้าน ขอบคุณครับ ขึ้นออเดอร์ย้อนหลังปะเนี่ย ยังเท่าเดิมอยู่เลย ขอ2บ้านสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวไลฟ์จอยๆไปละ แต่ถ้าสมมติว่าวันคือถ้าสมมติว่าวันได้1,000บ้านนะสบู่อะ ไม่พอนะ
ฮะ
ไม่พอ
ทำไมเหลือไม่พอเหรอ
เพราะว่าไม่ได้ทำมาเยอะไงมันเหลือไม่ถึง1,000ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็กลัวว่ามันจะไม่พอ
แต่ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ติดอะไรแล้วไลฟ์ไปอีกนะออเดอร์พุ่งแน่
ใช่ ใช่
เพราะว่าคนดูไม่ลดเลย
โหดมาก คนดูไม่รู้แต่ว่าเขาต้องไปร้องเพลงจริงๆเมื่อวานอ่ะต้องไปคอนเสิร์ตครับ เขามีคอนเสิร์ต สองบ้านสุดท้ายนะครับใครใจดีกดให้ผมหน่อยครับ เป็นแฟนกันอยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลอง จะยอมรักใครจริงสักคน
878972เลขสวย
ไม่ถูกเลย ไม่ได้เลย พอช่วยซื้อตามมาใบหนึ่งนั่นน่ะ
ไม่เหรอไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใกล้เคียงเลย88
เหรอ
มีอยู่เหมือนกันแต่อยู่หลังสุด
เรียบร้อย
คนเยอะไหมครับอู้วันนี้เยอะมากเลย
วันนี้วันหยุดไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ใช่ ผู้ใหญ่มานั่งรอ1 ทุ่มไม่ครับเพราะว่ารถมันติดเมื่อวานอะรถมันติด เราพยายามเร็วที่สุดแล้วครับ รถมันติด ตรง ไอ้มันสีแดงเถือกเลยเมื่อวาน พี่เบลลี่มีคนถามว่าพี่เบลลี่เจอผู้ใหญ่บ้านตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็เขาก็น่ารัก
น่ารัก
เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ ตามสไตล์เขาเลยพูดจาฉะฉาน
เออ ใช่
เขาเป็นคนแบบ น่ารักอ่ะ
ใช่น่ารักน่ารักจริงๆนะ
คือเราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนจริงใจ
แต่เขาก็เป็นคนขี้เกรงใจเหมือนกันนะอย่างแบบเมื่อวานเขาเรียกพี่เบลลี่ว่าแม่อะไรเงี้ยเขากลัวแบบพี่เบลลี่ไม่โอเคเขาก็ถามเลยนะว่าแบบ
อยากได้ไหม
เรียกได้ไหมเออน่ารักจริงๆ
ชอบคืออยู่แบบเราเป็นคนแบบเจอคนมาเยอะนะเราจะรู้
อืม
คนแบบนี้คือเขาเก่ง เป็น
แล้วเมื่อวานก็คือไม่มีการแบบจ้างกันไปไลฟ์นะแล้วพี่เพลลี่ก็ทุกคนลองสังเกตดูนะพี่เพลลี่ก็ไม่ค่อยได้ไปไลฟ์กับใครแบบนี้เลยนะ
ไม่จะไปกับใครบ้างล่ะ
ไม่มีเลยนะถ้าแบบไม่เป็นการจ้างอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ ช่วยกันครับพี่
อันนี้น้ำใจกัน
พี่เขาก็น่ารักแบบเชิญพี่เพลลี่ไปอะไรเงี้ย ทั้งสองน่ารักทั้งสอง ดีใจที่พี่เพลลี่มีเพื่อน พูดจริง
พูดอย่างกับแกไม่มีคนคบอ่ะ
ไม่แกไม่คบคนไง
อ๋อ
อ่ะ
อ่า ทีนี้เลขจะไม่เหลือแม้กระทั่งกล่อง
อะไรนะ
ฮะ เปล่าเกือบตกไงเมื่อกี้ เออให้เกียรติจริงให้เกียรติจริง เอาพี่กินเลยด้วยกันเลย
ก็เก็บ
นักกอ อุ้ยนักเก็ตน่ากินเนาะกดตะกร้าได้เลย เอ้ยไม่ใช่ มันเหลืออันเดียว แทงใจดำเอาจริงๆแกพูดอย่างเงี้ย ทุกคนขอสองบ้านได้ไหมใครใจดีกดตะกร้าให้ผมหน่อย ชอบพี่น้องกับพี่แพรรี่ดูแลกันไม่วีนกันอย่างนี้น่ารักมากเลยพี่แพรรี่อย่าวีนน้องเยอะนะคะ
หล่อนก็ตื่นก่อนแก
<laughs> เนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหม
หล่อนก็ต้องตื่นก่อนอย่าหลับลึก
เออ เห็นไหมล่ะ พี่แพรรี่ตอนไม่วีนน่ารักมากเลย
หล่อนอ่านเม้นทิปแล้ว
นี่เธอมาดูนี่นี่เห็นไหมเนี่ย
หล่อนอ่านเม้นทิป
<laughs> อ่านมั่วมากเอ้า
ทุกคนจะให้วีนไหมล่ะเมื่อกี้ขับรถมาเจดีมาดักอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจมากแล้วก็วายซะเต็มที่เลย
ลั่นซอย
จนพี่คนนั้นได้มอง
เขารู้ไหมเขาพูดว่าอะไร
อืม
นี่แหละดาราดารา
เหรอ
พี่ท้าอร่อยช่วยกินหน่อย เมนทิปก็มา พี่วันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปซื้อครีมดีกว่า ซื้อยูซารีนมาใช้ก่อน
น้องฟอร์ดอย่าแกล้งพี่แพรรี่เยอะนะคะ ไปครับพี่จุ๋ม ไปแม่เล็กครับ เขาบอกว่าน้องฟอร์ด อย่าแกล้งพี่แพรรี่เยอะนะวันนี้ที่ปากเกร็ดแต่ว่าอยากเห็นพี่แพรรี่ใส่ชุดไทยค่ะเขาบอก อย่าแกล้งนะแต่อยากเห็นใส่ชุดไทย
ชุดไทยไหนคะทุกคน
อยากเห็นเวอร์ชันชุดไทยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมีโอกาสได้ใส่แน่
ชีวิตคู่ก็อย่างนี้แหละมีวีนบ้างเป็นเรื่องปกติรสชาติชีวิต ครับน่ารัก สวัสดีครับหล่อแท้ว้าวมาเที่ยวนนทบุรีใช่ครับมารอบที่2แล้วครับ มาครั้งแรกก็มากับคนเดิมมาครั้งที่2ก็มากับคนเดิม แต่ไม่รู้ว่าเขาอ่ะมากับกี่คนแล้ว
มาหลายคนแล้ว
พี่วาวากดตะกร้าได้เลยนะครับ ขอสักคนละ1บ้านนะใครใจะดีกดให้หน่อยครับ1บ้าน
อร่อยนะร้อน
ร้อนๆ พี่ปุ้มปุ้ยกดตะกร้าได้เลยครับพี่ปุ้มปุ้ยนะครับ <laughs> อุ้ยเรือ ขนสินค้า ใช่ไหม
ใช่ เก่งมาก
อะไรครับ ใช้ได้ครับพี่ปุ้มปุ้ยใช้ได้เลย ตัวนี้ใช้ดีมากจริงๆวิวดีมากเลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับอุ้ยพี่ปุ้มปุ้ยจะกดแล้ว เนี่ยน่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวมารีวิวนะคะรอของค่ะขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม ใช้ดีจริงค่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพี่น้ำฝน confirm แล้ว โอ้ยขอบคุณครับพี่จุ๋ม สั่งแล้วลองก่อนขอบคุณครับ โอ้ยเหลือหนึ่งบ้านเหลือหนึ่งบ้าน ใช้หน้าขาวอ่ะเห็นไหมล่ะ มันเป็นส้มไหมครับมันเป็นส้ม ใช้แล้วหน้าไม่แห้งชอบมากนี่เห็นไหมล่ะ น่ารักมาก ใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้าเลยครับตัวนี้ ฟองนุ่มมากเดี๋ยวคืนนี้ค่อยสั่งกากหมู มีคนรอสั่งของแล้วนะ
ฮะ
มีคนรอสั่งกากหมูนะ
ทำไม
เนี่ย เดี๋ยวคืนนี้คอยสั่งกากหมูพี่แพรรี่ รอดูก่อนครับว่าพี่แพทตี้จะได้ไลค์หรือเปล่านะครับ
ถ้าว่างนะคะ
ใช่แม่ใช้แล้วหน้าใสหน้าไม่แห้งด้วยอุ้ยขอบคุณครับ ปกติเป็นคนหน้ามันมากแต่ใช้สบู่หน้ามันน้อยลงจ้านี่เห็นว่าล่ะ การันตูทูการันตี อ๋อการันตีทูการันเตอร์ ทุกคนอีกสองบ้านไป สองบ้านสองบ้าน ตามมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุ้ยน่ารักมากขอบคุณครับ ได้ออเดอร์เท่านี้จะเอาเท่านี้ อ้าวก็ดิฉันเนี่ยมีวิธีการขายของดิฉันดิฉันขายได้เท่านี้แล้วเนี่ยดิฉันก็ต้องเพิ่ม
ไม่ใช่อันนี้ตอบนี้ไปเสือกค่ะ เสือกค่ะ
<laughs> อุ้ยมาจากบอสบิ๊กอ่ะถ้ามาจากบอสบิ๊กต้องกดตะกร้าแล้วนะ ถ้ามาจากบอสบิ๊กต้องกดตะกร้าแล้วนะ <laughs> สบู่ใช้ดีน้ำพริกกากหมูก็อร่อยค่ะไปซีก็อร่อยนะ
ฮะ
ที่สุดเลยพี่แพร ผัวคอยเด้ ผัวคอยเด้ <laughs> ผัวคอยเด้เหรอ
ผัวคอยเด้อมาเป็นผัวเจ้าเด้อ
อุ้ยขอบคุณครับพี่ฝน พี่ฝนน่ารักมาก
ร้านนี้ฝรั่งเยอะมากเลย
เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ
คนแล้วถ้าไม่มีคนเมื่อกี้เราถ่าย
รอดูเลยนะครับเพราะว่า หลังจากที่ FC ของพี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ซื้อไปแล้วเนี่ย จะมีกระแสตอบรับยังไงกับสบู่เรานะครับคอยดูเลย ผมว่าดีแน่นอนต้องมีคนกลับมาซื้อซ้ำแน่ รับรอง มีซ้ำแน่ ต้องเป็นร้านนั่งชิลแน่ๆเลยมันจะเป็นร้านแบบ ร้านกาแฟครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมี นักร้อง มาด้วยครับ ปลาพี่แพรดี้อร่อยมากเจ้ากดได้เลยนะครับกดได้เลย แม่สั่งให้บ้านฟ้าลูกขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 10เท่าไหร่นะ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะครับ16เมื่อวันที่16ใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อวันที่15ไอ เคหล่น วันที่16เราไปทำงานเฮ้ยอย่าลืมบอกว่าตัดคลิปด้วยนะพี่ตาอย่าลืมให้พอตัดคลิปด้วย วันเมื่อวานเราไปทำงานที่พระราม2วันนี้ถนนยุบ เห็นไหมล่ะ
อืมแต่เราเจอนี่ไง
อะไร
บนถนนนะ
ปุ๊บอ๋อเออว่ะ
เราก็โดนไม่โดนแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปลง
อุ้ยขอบคุณครับ มาอีกแล้ว อุ้ย16บ้านแล้ว
<laughs>
จริงพรุ่งนี้อะไรอีกอันตรายนะจริงๆทุกคนขับไปอ่ะยังกลัวเลยนะ
พา
ขับแบบขับผ่านเฉยๆอ่ะยังแบบโอ้โห แล้วเมื่อวานนะที่ขับมาคือขับช้า
อืม
รถทุกคันจะขับช้าหมดเลย
ฮัลโหลอะไร
สโล
ทุกคนต้องมองบน
เสียวอ่ะใครจะไปรู้หรอว่าเราแบบ จะไปตอนไหนอ่ะ อันตรายมาก
พระรามสองนี่เส้นเสี่ยงชีวิต
จริง เสียวจริงนะวูบๆเลยอ่ะ ได้รถเฟอร์รารี่หรือยังคะ น่ากลัวน่ากลัวจริงครับ ไปพี่ตาคนละชิ้น โอ้ยขอบคุณครับ เธอระวัง โอ้ยเธอ ว่าน้ำตาท้อ ตรุษจีนต้องหัวหิน ว่าจะไม่ไปแล้ว อะไรนะครับ ตรุษจีนต้องหัวหินว่าจะไม่ไปแล้ว
มีอะไร
ไม่รู้อ่ะ พี่เคยอยู่พระราม2 10 ปีก่อนก็ยังสร้างถนนจนถึงทุกวันนี้โอ้
50 ปีแล้วนี่
ฮะ
ที่สร้าง
จริงเหรอ
ไม่ใช่50 ปีแล้วมั้ง
ทุกคนแล้วเราจะได้ใช้ตอนไหนเนี่ย แล้วพอเราใช้มันจะแข็งแรงไหมอ่ะ พี่จุ๋มขับรถจากพระราม2ไปทำงานเช้าไปเย็นกลับทุกวันเลยค่ะกลัวเหมือนกันเออน่ากลัวเนาะ น่ากลัวมาก พักที่นนท์ไหมคะอ๋อไม่ครับไม่ครับเข้าไปพักในกรุงเทพครับแต่นนทบุรีก็อยู่กรุงเทพใช่ไหม โอเค
ติดกัน
เออแปลกๆอะ
ติดกันนั่นแหละ
จริงจนลูกชายโตเป็นหนุ่มอ่ะโอ้โห โหดมาก ความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอ <coughs> ทุกคนครับขออีก3บ้านนะครับ3บ้านสุดท้ายแล้วจริงอันนี้จริงๆเลยครับ โปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟอร์ดร้องเพลงเพราะน่าออกเทปอุ้ย ทำไม่เป็นเหรอครับ <coughs> ร้องได้แต่ทำไม่เป็นเลย น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับถ้าออกเทปออกอะไรเงี้ย ไหนจะค่าดนตรีค่าอัดค่าอะไรเงี้ยนะโอ้ไม่ธรรมดานะครับ พี่หนูแนน น่าจะหมดหลายบาทเลยครับ เมื่อคืนได้กี่ออเดอร์ ทั้งหมด289ครับ289 บาท เยอะแล้วครับเยอะแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถึง100กลัวไง แต่ว่าโอ้โห FC ผู้ใหญ่บ้านโหดจริง ทำเพลงใต้ดินก่อนยังไงอ่ะพี่ป้าชื่น ทำเพลงใต้ดิน เพลงใต้ดินคือยังไงพี่ตะ
นะ
เธอเพลงใต้ดินคือยังไง
ไม่รู้
เออ
ป้าชื่นเล่นมุกอ่ะฟอร์ดเกิดไม่ทันได้นี่
ได้เดี๋ยวเขาแต่งเองร้องเอง
อ๋อเพลงใต้คืออะไรคะ ไม่เคยรู้เลย ได้พอๆกับวันเปิดตัวสบู่เลยใช่ พี่ปายแล้วขึ้นแค่5 นาทีเอง โหดมาก โหดมาก ไม่มีค่ายไง อ๋อ อ๋อเป็นเพลงที่แต่งเองร้องเอง ทักแชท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  เดี๋ยวไปทำเพลงทักแชทก่อน
เป็นมือหลับมือหลับไหล
เฮ้ยทุกคนผมขอ2บ้านได้ไหมครับ2บ้านสุดท้ายแล้วจริงๆ2บ้านละ แบตจะหมดแล้วเนี่ย ใครใจดีกดให้หน่อยครับ เมื่อคืนพี่แพรรี่หน้าคมมาก <laughs> ก็แต่งหน้าไงแต่งหน้าไงโฟร์โมสสวัสดีค่ะคุณฟอร์ดปกรณ์อะไรล่ะมด กดสบู่หรือยัง สบู่หมดแล้วเนี่ยกดไปใช้ไปมด <laughs> สองบ้านสุดท้ายครับเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้อง move กลับกรุงเทพแล้ว ยังไม่หมดนี่สนอมแพ้ <coughs> ใครใจดีกดให้หน่อยครับผมขอ2บ้านสุดท้ายจริงๆครับ2บ้านสุดท้ายจริงๆ ก็มีแต่ความเจ็บช้ำ ยังไว้วัน ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน อยากอยู่เลยเธอฉันวิงวอนเก็บเธอให้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ จากคำ ไม่ฝันบนฟ้าคงรู้ดี ขอสองก้อนสุดท้ายครับใครใจดีกดให้ผมหน่อยนะครับ2ก้อนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมูฟแล้วครับ จะกลับกรุงเทพแล้ว อันนี้คิดตังค์ยังครับ ยังเนาะ ใช่ยัง สองบ้านสุดท้าย2บ้านสุดท้าย จะครบ 3,000 บาท แต่ใจก็รู้ดีและหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนะ เจอ ไอ้มดมาเมน
ว่า
บรรยากาศดูสบายมากค่ะ
ตื่นก่อนนะคะตื่นหรือยังลูก หนูต้องตื่นนะลูก หนูอย่าหลับลึกลูก ตื่นขึ้นมาลูกไป
เฮ้ยขอบคุณคร
ให้เขาคิดัตังค์เร็วๆ
บ ขอบคุณครับ
ไว้เขาเก็บตังค์
บรรยากาศดูสบายมากค่ะเออนะ อุ้ยครบ2บ้านแล้วขอบคุณครับพอดีเลย อุ้ยครบแล้วครบแล้ว ขอบคุณครับเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ
อ๋อไป QR code ตรงไปเช็คบิลด้านล่าง
โอเค ป่ะ
เออไป ถือกระเป๋าไปเลยไปสแกนเลย
แป๊บนึงทุกคน
เฮ้ยแล้วอันนี้เราก็ไม่ได้สั่งใช่ไหมโรตีมันไม่มีนะเออใช่ป่ะโอเคจบ แค่นี้แหละจบ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้ยฉันลุกไม่ขึ้นอ่ะ ฉันแก่แล้วเหรอ
อย่าปล่อยให้ตัวฉัน
ฉันจะลุกไม่
เที่ยวไหนกันเจ๊ปออยู่ปากเกร็ดปากเกร็ด ทุกคนผมไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันครับขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน สินค้า แบรนด์เล็กๆนะครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
Să reveni,
Crească Dumnezeu.
asta era calmă.